ไปกันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ ได้ร่วมมือกับทางโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาค่ะในการผลิตและพัฒนาวิชาชีพพยาบาลค่ะ ที่ห้องประชุมสารนิเทศอาคารบริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา รองศาสตราจารย์ดร.อนันต์ทองระอาอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และนายแพทย์มงคลสิริเทพทวี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการในการผลิตพยาบาล โดยรองศาสตราจารย์ดร.ฉัตรชัย โชติยังกูล รองอธิบดีฝ่ายวิชาการและประกันคุณภาพ รักษาการแทนคณบดีสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์มทส.และนางกังสดาลจิระอุไรพงศ์รองผู้อำนวยการด้านการพยาบาล โรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์ได้ร่วมลงนามเป็นสักขีพยาน ทั้งนี้สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้ดำเนินการเปิดสอนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ตั้งแต่ปีการศึกษา 2552 นะคะ โดยก็ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์ทางด้านการพัฒนาหลักสูตร การผลิตพยาบาล และพัฒนาวิชาชีพพยาบาล ตลอดจนรับนักศึกษาพยาบาลเข้าฝึกปฏิบัติงาน ที่หอผู้ป่วยของโรงพยาบาลมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ มีระยะเวลา 4 ปี เพื่อขยายระยะเวลาความร่วมมือทางวิชาการที่ดำเนินการร่วมกันมาให้มีความต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไปค่ะ